อ่อนน่ะจ้างให้ก็จับไม่ได้
คุณปู่คะ
หืม
ตะวันต้องการความช่วยเหลือด่วนจีเลยค่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ตะวันดูรายการทีวีเขาบอกให้เขียนเรื่องความส่งประกวดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพแต่ตะวันไม่เคยไปกรุงเทพเลยตะวันจะแนะนำที่ไหนดีคะหมดเขตส่งอาทิตย์นี้แล้วด้วยคุณปู่ช่วยตะวันด้วยนะคะ
เอ๊ะที่ไหนดีล่ะ ลองถามเมฆดูสิ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจคิดวันนี้ผมอยากนอนเล่นเฉยๆ
อ้าว
คุณปู่ดูสิคะไม่ช่วยตะวันแล้วยังทำตัวขี้เกียจอีกใช้ไม่ได้เลย
อืม อืม
นี่ตะวันอุตส่าห์ตั้งใจว่าถ้าได้รางวัลมาจะแบ่งให้คนที่ช่วยด้วยครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
หืมรางวัลเป็นอะไรเหรอ
อืม
รองเท้าสเก็ตกับสกูตเตอร์น่ะ
โอ้ช่วยคิดให้ก็ได้แต่ถ้าได้รางวัลฉันจองรองเท้าสเก็ตนะ
โอเค
อ๋อตรงนั้นที่เป็นวังของในหลวงที่อยู่ติดกับวัดพระแก้วเรียกว่าอะไรนะคะคุณปู่
อืม อืม พระบรมมหาราชวังจ้ะ
ใช่เลยถ้าเธอได้เห็นกับตาแล้วเขียนบรรยายออกมาต้องชนะแน่ๆ
เก่งมากแก่นแก้ว ฮะ
ไปกันเถอะตะวัน
อืม เฮ้ย
ห้องทำงานเจ้าพระยาพระคลังในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
โอ้
นี่มันแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานี่
อืม
พวกเจ้าเป็นใครเหตุใดจึงเข้ามาซุกซนบนเรือนของข้า
คือ ขอโทษค่ะ
อืม
พวกเราหลงทางมา เอาไงดีล่ะเมฆฉันโกหกไม่เก่งด้วย
ฮะ โอ้โห
อืม
แผนที่นี่ใหญ่มากเลยใช่แผนที่ของอยุธยาหรือเปล่าครับ แล้วนี่ก็รูปวาดของวัดที่อยุธยาใช่ไหมครับผมรู้จักผมเคยไป
พวกเจ้าเคยไปอย่างนั้นเหรอท่าทางเป็นเด็กฉลาดเฉลียวท่องเที่ยวมาไม่น้อยเลย
คุณลุงครับคุณลุงเอาแผนที่อยุธยามาทำอะไรเหรอครับ
บ้านเมืองเราเพิ่งผลัดแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาพระราชวงศ์ขึ้นใหม่ซึ่งก็คือราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชประสงค์ให้ฟื้นฟูราชธานีและราชอาณาจักรให้คืนคงเช่นครั้งบ้านเมืองยังดี ดังในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
พระเจ้าอยู่หัวที่คุณลุงพูดถึงคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมคะ
พระนามที่เจ้าเรียกขานข้าไม่คุ้นหูเลยเจ้าหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่ พระองค์ทรงเป็นผู้ดับทุกข์เข็ญของแผ่นดิน ทรงมีพระราชปณิธานไว้ว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันทสีมา รักษาประชาชนและมนตรี จึงทรงเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องสร้างราชธานีใหม่ในสถานอันเป็นชัยภูมิ โปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นประธานแห่งกรุง ให้งามดังเมืองสวรรค์เหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงกระทำขนาดนี้ก็เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของเหล่าทแก้วทหาร อาณาประชาราษฎร์ที่ยังประวันพลั่นพรึงจากเมื่อครั้งกรุงแตก
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณลุง ให้เราไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครอีกแล้ว พระราชวังและวัดวาอาราม ก็ยังคงสง่างามจนถึงทุกวันนี้
ตะวัน เอาเรื่องในอนาคตมาพูดได้ยังไง
ก็ฉันเห็นคุณลุงท่าทางตั้งอกตั้งใจมากนี่นา คุณลุงจะได้รู้ว่าผลงานของคุณลุงสำเร็จสมบูรณ์และยั่งยืนจริงๆ
เจ้าคงแซงพูดให้กำลังใจข้า ขอบน้ำใจมากนะ
โอ๊ย สู้ๆนะตะวัน เธอต้องชนะให้ได้ เธอเป็นความหวังของพวกเรานะ
เออตะวันหนูอย่าลืมเขียนเรื่องนี้ลงไปนะ เป็นประเด็นสำคัญเลยล่ะ รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนาราชธานีใหม่ ฟื้นฟูสภาพจิตใจของไพร่ฟ้าประชาชนในด้านต่างๆ โดยเฉพาะระบบการเมืองการปกครองและพระพุทธศาสนาที่ล่มสลายไป ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองดังเดิม นับเป็นการวางเสาหลักให้กับกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศไทยในปัจจุบัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูขอรีบไปส่งไปรษณีย์ก่อนนะคะ
เออ
3 วันต่อมา
เว้อ
เมปู่บอกว่าห้ามเล่นสเก็ตในบ้านไง
ครับ
อืม
โอ๊ย โอเค โอเค จะเขียนเดี๋ยวนี้แหละ รัชกาลที่หนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี ทรงสถาปนาราชธานีขึ้นมาใหม่ ท่านตั้งใจสร้างให้สง่างาม เพราะอยากให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน ราชธานีที่สร้างขึ้นใหม่ก็คือกรุงเทพมหานครนี่เอง
ศึกเก้าทัพเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดหลังศึกเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
อย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะ
รอด้วยสิแม่
ร่วมใจปกป้องอาณาประชาราษฎร์และพระพุทธศาสนา เราต้องได้ใช้ในศึกครั้งนี้
โอ้โห สุดยอด แค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ